ลูกนะครับขอบคุณจ๊อบนะ ร้านคอฟฟี่แบงค์ ประพจน์กับ น้องอุ๋ยนะครับห้าร้อยบาท ร้านจตุพรชัยบริการ ร้านขนุนบิสตอน หนึ่งพัน บาทนะครับสหกรณ์การเกษตรลานกระบือห้าร้อย ร้าน ที เค House Coffee นะไม่ได้บอกจำนวนเงินนะครับแต่ว่า ก็ให้การสนับสนุนมา มาดูฟุตบอลกันต่อครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ ตลอดงานนะครับ บางลาดอยู่ในชุดสีม่วง ผ่านแก้วสีส้มครับ ยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ บางลาด
รุ่นสิบปีครับครึ่งเวลาหลัง
จาน จานหาย ไอ้แก้วแก้วกับเติร์ดเข้าในหน่อย
บางลาดในคุณครูเจนะครับ
หน่อยไปหน้าคนเดียวไปเลย
คุณครูเจ ชื่อจริงครูทิพย์จำไม่ได้ครับ
เลยเดี๋ยวพี่ก็จอนให้ไง
<laughs> ชื่อจริง ผานแก้วนี่ก็โค้ชไก่ครับกฤษณะเมคี นี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งมีใจ รักนักรักการรักกีฬาฟุตบอลนะครับก็เหมือน ลานกระบือก็เหมือนกัน นะครับเพื่อน คุณคุณ เอ่อ เราเห็นไปวิ่งนึกว่าพระไปวิ่งวะ อ๋อ เออทีแรกว่านึกว่าหมอปลามาถ่ายรูป หมอปลาเอาไปใช่หมอปลาเหรอมาเอกชัยทับอินเองอะทีแรกว่านึกว่าหมอปลามา <laughs> รัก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 การเล่นกีฬานะครับทุกชนิดทั้งวิ่งทั้งเล่นบอลนะแล้วก็สนับสนุนด้วย ใครอะชุดไหนอะ โอ้ชุดนี้ไปเล่นคู่พิเศษที่ที่ไหนนะเขาสว่าง แพ้เข้ามาหลุดด้วยเลยสิ อ๋อ <laughs> คุยโม้ยิงวัชระ วัชระพงษ์เรืองวง
สมบัติ
สมบัติแป้นตระกูลหายไปไหนเขาบอกว่า
แก้วข้างในหน่อย
เออ
สาวแมวหน่อยหายเงียบ
สาวแมวหน่อยเดียวหายเงียบเลย
เกี่ยวข้างในหน่อย หลังเขาสิเกี่ยว
ก็ต้องหาประสบการณ์ครับพามาหาประสบการณ์ถ้าไม่ออกนอกบ้านประสบการณ์ก็ไม่เกิดนะครับ อ่าอยู่บ้านเล่นกับโทรศัพท์ กลับมาเล่นกีฬา นะครับใช้ช่วงเวลาว่างๆมาเล่นกีฬา
เกี้ยว จ่ายมาตำแหน่งดิปุ๊บเลย
นะครับเล่นโทรศัพท์นี่ก็เป็นประโยชน์นะไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์แต่เราต้องใช้ให้ให้ให้ ให้ถูก ถูกกับ สุขภาพของเราด้วยนะ เล่นไปเรื่องเรียนไม่เอาอย่างอื่นไม่เอาเลยติดกงติดเกม ก็เลยให้เป็นเวลาก็ฝากผู้ปกครองด้วยเนาะ ก็ให้เล่นเป็นเวลาอย่างน้อยเนี่ยอย่าเกินสองชั่วโมงจริงๆเขาวิจัยมาแล้วถ้าเกินสองชั่วโมงเนี่ยเด็กจะ รู้สึกว่า มันจะทำลายสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสายตาสมองแล้วเล่นเกมเนี่ยเกมที่รุนแรงก็ ไม่น่าเล่นนะครับก็เหมือนกับเนี่ยเรื่องยาเสพติดเรื่องเกมที่มันมีการยิงกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะยามเพราะนั้นลูกหลานเรายังเล็กๆอยู่ก็แก้ไขได้นะครับอย่าไป ตามใจมากนะครับอย่าไปตามใจมาก อยู่ที่พ่อแม่เหมือนกันนะ ในเรื่องของ กฎระเบียบของโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าผู้ปกครองให้ท้ายเนี่ยเราก็ ผู้ปกครองก็ไม่ไม่ ไม่สามารถที่จะทำอะไรเด็กได้นะครับ
โอ้โห
ทางนี้บางลาดนำไม่ลงครับ สามศูนย์แล้วครับ
สามศูนย์แล้วไง ขอบคุณท่านสทพงทองสทณัฐการโตนาคนะครับสทพงทองบอกอยู่ท่าไม้หลานไม่มาเล่นด้วยเนี่ยน่ากลัวป่วยบอกงั้นน่ะ
ว่ายิงขวาได้แล้วเหรอยิงขวาได้แล้วเหรอเตะขวาไปแล้วเหรอไกด์
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรอะไรนะ รัฐพงษ์วรรณา ไปแพร่เชื้ออยู่ทางกระต่ายนนนามสกุลวรรณา
หมายเลขเจ็ดนี่เจ้าปาเกียวครับ ทำหน้าขัดตาได้ครับแต่กันบ่อยไปแล้วครับเจ้าปาเกียวหมายเลขเจ็ดของด้านบางลาด หมายเลขแปดเอาลูกนี้ไป ตัดสินบอกเป็นลูกฟาวครับ
เออจริงเอง
มีดาวเด่นใช่ไหมเจ้าปาเกียวเนี่ย ไม่ใช่นักมวยนะ <laughs> นักบอลนะ แสดงว่าพ่อชอบดูมวยเนี่ยชื่อปาเกียว
ตอนนี้ กระบือดูยาลงไปยืดยูแปดลงไปยืดเล็กๆๆๆๆเลยครับนี่เพิ่ง
เออไหน ไหนไหนใครลูกโค้ชใครลูกโค้ชโอ้ยกมือ
ปลาเกียวเหรอครับปลาเกียวเหรอ
ไหนเอ้าไอ้คนไหน
เล่นลูบิกอยู่มั้งนะดูดิ
เบอร์เจ็ดนะ
นักเล่นลูบิกผมนะออกออกมาแล้วออกมาแล้ว
ที่ได้รางวัลนะนะ
เออมันวิ่งกระตุกกระตุกกระตุกเหมือนพ่อมันเลย เออซอยยิกเดียวเตี้ยสั้นขยันซอย
ก็ เป็นลูกหลานนะกระบือโดยแท้ครับจ้าทีมของเราเนี่ยเป็นลูกหลานกันหมดพ่อกระเตะ
แทน
ลูกกระเตะบอล
มองลูกบอลให้ถึงตีนแทน
นี่ เราเจอเจ้ากัปตันครับนะตัวลุยครับลุยกับข้าว <laughs> ลูกพีวุฒิ
ฮะ
กระจายครับ
ผอมนะรู้สึกว่าจะผอมนะกัปตัน
เออ
กัปตันมากินข้าวกับลูกเดี๋ยวผอม
ไอ้มีไต่ด่าน
นะ คนไหน
ไอ้แช่งไฟมีไต่ด่าน
อ๋อลูกอ๋อแม่อ่านะ
มันเล่นไปทั่วเลยไหม
อยู่ท้ายบ้านลูกเพื่อนลูกเพื่อนผมนี่แหละแม่ชื่ออ้อย
ไม่ไต่ด่าน เนี่ยตู้ไม่ไต่ด่าน
อืม
ผมเอาที่
อ๋ออันอันนี้เด็กมหัศจรรย์ครับ
ไต่ สูงอ่ะ
คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
มีเต่านะมีไต่ด่านได้มีเต่ามีไต่ด่าน
เหรอ อ๋อ
มีเต่าว่า เนี่ยเต่าว่าเมียได้ เนี่ย
เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าถึงไม้เล่นทั่ว
อันนี้ก็เป็น
มีไต่ด่านได้ใช่ไหม
มีลูกเจ้าอาร์ตนะครับอาร์ตลูกหลานป้าเรือนนะครับมีลูกผมลูกคเชนนะครับลังกระเบือครับ
ไม่ได้อันนี้ไม่มีไม่มีนะ เล่นไม่ได้ ไม้ไม่ออก
มี ครับมีลูกเจ้าคิงด้วยนะอันนี้สิบสาม
โอ้ โอ้
ครับ
บอกเอ่อลูกกระเชนบอกว่าอยากมาซ้อมที่นี่
<laughs> จะโปรดจะโปรด อันนี้ก็ลูกน้องจิก หลานตาจ๊อบ จะ
เอออยากมีนามสกุลทับอินบ้างล่ะแถวเนี้ย นามสกุลทับอินเมื่อไรจะมีเนี่ย
เอาภาคกูนี้
ฮะ ไม่มี ถ้าอ๋อทับไปทั่ว เห็นเห็นรถตู้รถบ้านมีแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปไปทัวร์ ฮะ
เอาวีคอร์สวีคอร์สไปที่สิบสามครับสิบสามวีคอร์ส ปันทองนี่ลังกระบือทั้งนั้นแล้วครับ
เอกชัยทับไปทั่ว
บอลตอนนี้เอาโอ้นี่จะปาแก้วโอ้โหยิงถากเสาสองนะครับ เราได้สายแม่มดูได้
ให้ผมปิดมันปิดไว้เพราะบางทีเออบางทีมันหอนอะไรเงี้ยเออ
ให้ตู้ไม่ได้
ตอนนี้ทางบางลาดนะครับ
ไม้ มันมันร้อน
เตะเป็นแมตช์แรกยิงไกลเลยเรื่องนี้มา
เครื่องเสียงสัมพันธ์ในสุดยอดอยู่แล้ว
ผมทำเองครับเนี่ย
ลา
ประตูของบางลาดนะครับเจ้าไก่ครับมา
ร้าน ร้านไม่มีขายครับ
ลา
ทำเองซื้อไม้อัดทำเองซื้อดอกมาดอกอ้างเขามา
ยิ้มยิ้ม ยิ้มถึงแฟนเขาใกล้
ลา
ไอ้เทพส่งมาให้ดอกยี่แปดอ่ะ
ลา
อืมดอก มีอันบนดอก
ลงคู่ไล่กันเลยนะครับหน้าทีม กระบือด้วยยาครับอยู่แปดอยู่สิบนะครับมีอยู่สิบ ในรุ่นของ สิบสิบปีนี่เจ้าสนุกนี่หลานจันโดนี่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 ลูกลูกผงนี่ ลูกไอ้ผมลูกผงลูกผง นี่มือหนึ่งครับนี่เจ้าสนุก เอาเอาไอ้ไก่ทำอะไรไก่ ทำอะไรฮะ จะกลับรีบกลับกุฏิก็ไม่บอก วางไว้ลูกไอ้
อ่า โอ้ หมอปลายิงไม่เข้า
รีบกลับกุฏิครับ
โอ้ หรือมันมันยิงในช่วงไหนห้าโมงเช้าอ่ะ
โอ้โหลูกนี้
หิวพอดี แยกไง
โอ้ต่อไปนะครับ ยู แปด นะครับเป็นพายชุมพลพบกับ แอล เค บี เอฟ ซี ครับบุริยา เรามีเสื้อผู้เล่นยอดเยี่ยมแจกด้วยนะครับนะในในแต่ละรุ่นนะครับจากร้านจาโบริสปอร์ตช็อป
ครับก็ ในการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนขุนเจนครับ ขุนเจนธำรงคัพเนี่ยจะมีคู่พิเศษนะครับรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่เลยวันนี้จะเป็นฟากวัดตะวันตกกับฟากวัดตะวันออก
ไม่เอาอันนี้หนำใหญ่อะครับ
นะครับ ฟุตบอลเจ็ดคนแล้วก็พรุ่งนี้มันนะครับพรุ่งนี้มันจะเป็นชมรมพี่น้องสัมพันธ์ชมรมฟุตบอลพี่น้องสัมพันธ์อำเภอลานกระบือพบกับชมรมพี่น้อง สัมพันธ์ พานกระต่ายนะครับโดยการนำทีมโดย
โอ้ปลาเกลียวยิงอีกแล้ว
ไอ้หนู ไอ้หนูจอดครับ ไม่ใช่นะอ๋อ อ๋อตัดสินไอ้หนูจอดตัดสิน อ่า
ประชาสัมพันธ์นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นรุ่นสิบปีครับลานกระบือ เอฟ เอฟ ซี พบเกษตรปลาทองสามงามมารับไปส่งรายชื่อและตรวจหลักฐานนะครับเกษตรปลาทองครับตรวจหลักฐานนะครับ เกษตรปลาทองเชิญตรวจหลักฐานนะครับผม
อ่าหมดครึ่งแรกผลปรากฏว่าบางลาดสีม่วงครับนำอยู่ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ
เอาแล้วครับ
อ่ะไอ้หนูจอด ก็มาตัดสินกับปู่ทินไอ้ปู่ทิม ปู่แล้ว
เฮ้ยครึ่งครึ่งหลัง
จะเรียกลุงได้ไง ก็มาตัดสินกับปู่หน่อย อ่า
ครึ่งหลังครับ
จาวานเรียกเรียกครูทิมว่าลุงแล้วอ่ะแต่โก้จะเรียกลุงได้ไง งอมไหม งอม เออ
นี่ครับ ทีมนี้ก็ดอกบัวเยอะครับอยู่สิบเนี่ยทั้งธนภูมิและธวัฒน์ดอกบัวนะครับ โลกผู้จัดการมุดครับ
และหมายเลขสามสิบผู้รักษาประตูนี่มันตัวผอมนี่นะ
<laughs> จะสะดุ้งครับนี่โลกคุณพงษ์ครับวัชรเอา วัชรพงษ์ประหยัดนะครับ
เออ
หมายเลข
กัปตัน โอ้โหกัปตันรู้สึกว่าอวบนะ
หมายเลข